งามอยู่นี่ลายโหล
เอาตัวนี้ชื่อหยังบัดนี้
หมูหวาน
ชื่อหมูหวาน
หมูหวาน
ใส่บัดนี้หมูปิ้งบัดนี้ สวยๆเลย
หมูปิ้งก็สิโตน้อยแน่
<laughs>
หมูปิ้งนี่เวลาย้านเพิ่นก็สิถอยหลังเลยนะ
หมูปิ้งคือโตน้อยกว่ากันแล้วนะบัดนี้
มันสิตกตายโหลเด้หมูปิ้ง เบิ่งขาเพิ่น เพิ่นย้าน เพิ่นสิลง กะหน่อยกะหน่อย
<laughs> ดื้อขนาด
ดื้อ
โตน้อยๆ เบิ่งขาเพิ่น
<laughs> เบิ่งเพิ่นนี่ นี่
เอามาพร้อมกันครับ เอามาคู่หนึ่ง
แต่ว่าตัวนี้มันบ่ค่อยตีงเด้บัดนี้ ตัวนี้นี่
เอาใส่กันเบิ่งบัดนี้
นะ มันสิตก มันมักถอยหลังนะ เห็นบ่นะ
ดื้อขนาด บ่ฮู้อยู่ โอ้ย
นั่น เห็นบ่
โอ้ย
มันบ่คือหมูปิ้งเด้
ความดื้อ หมูปิ้ง
โอ้ มันบ่คือหมูหวาน
<laughs> สับสนเด้อบัด
หมูปิ้งมันนั่น
หมูปิ้งตัวน้อย
หมูปิ้งตัวน้อย
หมูหวานตัวใหญ่ แสดงว่าหมูปิ้งนี่บ่แซ่บเท่าหมูหวาน
หมูหวานมันนิ่งเด้ เห็นบ่ เบิ่ง
หมูหวานบ่กระดุกกระดิกเลย
หมูปิ้งนั่น นั่น นั่น เห็นบ่
ดื้อขนาดพู้น ตัวน้อย
ไป ลงไป พรุ่งนี้เพิ่นก็จะกลับสมุทรสาครแล้ว
โอ้ มื้ออื่นก็สิกลับสมุทรสาครเพิ่นว่า
หมูปิ้งกับหมูหวานก็สิกลับสมุทรสาคร ตามป้าๆเพิ่นไป
โอ้ย หมูปิ้งกับหมูหวาน
หมูขอเขากระดอง
เป็นตาซังแฮงว่ะ
เบิ่ง เบิ่ง เสียเบิ่งท้องหมูหวาน เบิ่งเอาเด้อ
โหด โหด ไตละ โหด โหด โหด
เอาเอื้อยมึงขึ้นแล้ว เอา หมูปิ้ง นอนนำกันเอา
ดื้อขนาด พู้น ตัวน้อยๆ พู้น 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 ดื้อขนาด เลี้ยงเต่าสิใหญ่บ่เอ้ย
โอ้ หมูปิ้งบ่เป็นตาใหญ่ดอก สิ้นหวัง ดูสิ้นหวังแฮงหมูปิ้ง
เต่าแคะตัวหนึ่ง
หมูหวานเขา 6 เดือนเขายัง
6 เดือนแล้วบ่นี่
โอ้ บ่แม่น 6 แล้วบ่
เออ
เลี้ยงได้ 6 เดือนแล้วเด้
6 เดือนตาย
ตั้งแต่พู้นลูกลงมาใหม่ๆ
โอ้ 6 เดือน
นี่มันก็สิ้นปีละ
6 เดือน
6-7 เดือนพุ้นติ
ยามใดสิใหญ่ล่ะนี่
เบิ่งโตหมูปิ้ง 6-7 เดือน บ่ฮอด 4 นิ้ว บ่พอฮอด 4 นิ้ว
โอ้ย 6 เดือน
เลี้ยงมาแล้ว 6-7 เดือนน่ะ
เฮ็ดได้สิไปใหญ่ล่ะนะ
หมูปิ้ง หมูปิ้งบ่
หมูปิ้ง หมูปิ้งนี่
บ่ ตัวนี้หมูปิ้ง
หมูปิ้ง น้อยๆ นี่ ตัวน้อยๆ นี่ล่ะ หมูปิ้ง
หมูหวานบ่ได้เนาะ
โน่นหมูหวานตัวพุ้ ตัวนี้หมูปิ้ง
บ่วางใส่กันเบิ่ง ตัวใดใหญ่เกินบ่
โอ้ ก็เกินกันหลายแล้วพุ่นน่ะ ก็เกินกันหลาย
หมูหวานบ่ค่อยติงเด้เวลาเฮา หมูปิ้งมันมักติง
หมูปิ้งนี่ดื้อแฮง
นี่เขา 7 เดือนเขายังกินโตบักใหญ่ เพิ่นละอีหยัง
<laughs>
แทนที่สิใหญ่
5 เดือน 6 เดือน ปีหนึ่งสิส่ำใดเอ้ย
คนละไซส์ เหมือนโตหมูปิ้งสองโต
โอ้ย เลี้ยงเต่าบาด สิใหญ่ให้บ่น้อ